ได้เฉยเลย
ประชาสัมพันธ์ไปถึงนักกีฬานะคะ แจ้งกำหนดการเบื้องต้นคร่าวๆนะคะ สำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะคะ 9 นาฬิกาจะเริ่มแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ 32 ทีมประเภท NS นะคะพรุ่งนี้ ส่วนประเภท S บวก P นะคะ เริ่มประมาณ 11 โมงนะคะ ส่วน P บวก C นะคะ จะเริ่มประมาณ 17 นาฬิกานะคะ ขอให้นักกีฬามาตรงต่อเวลาหรือว่ามาก่อนเวลาสัก 30 นาทีนะคะ กำหนดการคร่าวๆในการแข่งขันพรุ่งนี้นะคะ 9 โมง จะเป็นการแข่งขันประเภท ONS รอบน็อกเอาท์ 32 ทีมนะคะ แล้วก็ 11 โมง จะเป็นประเภท S บวก P ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ส่วนรอบรองของ P บวก C จะเริ่มประมาณ 17 นาฬิกา ขอบคุณค่ะ ต่อไปแมตช์ที่ 98 ประเภท NS รอบที่ 3 นะคะ คุณกิติพงษ์และคุณกิติพลและคุณสอนรามจากไอดิน พบกับคุณกิติศักดิ์และคุณธนพัฒน์จากเพชรบูรณ์ เชิญลงทำการแข่งขันในสนามที่ 4 กรรมการผู้ตัดสินคุณกิติกาพร แมตช์ที่ 98 ประเภท NS คุณกิติพลและคุณสอนรามจากไอดิน พบกับคุณกิติศักดิ์และคุณธนพัฒน์จากเพชรบูรณ์ เชิญลงทำการแข่งขันในสนามที่ 4 กรรมการผู้ตัดสิน คุณกิติกาพร
เราก็ไม่ได้พักเลยนะ พ่อสวัสดีค่ะ เชียร์ตามไม่ได้บังคับ
ใช่ ก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ก็ตีดีเหมือนกันนะคะเนาะ
เก่ง เก่งค่ะ ที่เก่ง เดี่ยว มือเดี่ยวเหมือนไอ้ เชียร์คนเดียวนะพ่อวันเนี้ย
แมตช์ที่ 99 ประเภท NS คุณเกียรติพงษ์และคุณระพิชญาจากทีมบุญมี พบกับคุณณัฐพงษ์และคุณชวรัตน์จากกุหลาบไฟ เชิญลงทำการแข่งขันในสนามที่ 1 ค่ะ กรรมการผู้ตัดสินคุณวสิทธิ์พงษ์ แมตช์ที่ 99 ประเภท NS คุณเกียรติพงษ์และคุณระพิชญาจากทีมบุญมี พบกับคุณณัฐพงษ์และคุณชวรัตน์จากกุหลาบไฟ เชิญลงทำการแข่งขันในสนามที่ 1 กรรมการผู้ตัดสินคุณวสิทธิ์พงษ์
อ๋อ